ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับพี่หมีเดี่ยว EV
หากพวกเรากำลังสบายจึงปรบมือพลัน นี่จะไม่รู้เลยว่าตัวเองดังเบอร์ไหน มารู้อีกทีก็เสียงกรี๊ดกับเสียงปรบมือนี่แหละฮะ คงเหมือนกับกระแสรถ EV ที่ตอนนี้วิ่งกันเต็มเมือง ยุคนี้รถใครไม่มีป้าย EV ละโคตรเชย เดี๋ยวสรุปให้ฟัง ความคุ้มครองประกันรถ EV ใหม่ แตกต่างจากเดิมยังไง ตามมา แต่ก่อนความคุ้มครองรถ EV จะเหมือนกับรถยนต์อื่น แต่ตอนนี้เขาแยกประเภทรถออกมาเป็นเฉพาะรถไฟฟ้าแล้ว จากนี้รถ EV ต้องระบุหมายเลขแบตเตอรี่ด้วย และความคุ้มครองจะลดน้อยลงเรื่อยๆ ตามอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ แต่ถ้าจะเปลี่ยนแบตใหม่ เขาก็มีค่าสินไหมทดแทนต่างกัน ออกไปตามอายุปีที่ใช้ ในส่วนของคนขับแบบเราๆกรมธรรม์เดิมเลือกไม่ระบุหรือระบุชื่อได้สูงสุด 2 คน โดยใช้อายุคนที่มีความเสี่ยงมากกว่ามาคำนวณเบี้ย แต่ฉบับใหม่เขาให้ระบุชื่อได้สูงสุดถึง 5 คนเลย เรื่องมาขับทั้งบ้านยังได้
Wow.
แถมยังไม่เอาอายุมาเป็นเกณฑ์ด้วย แต่เอาพฤติกรรมการขับรถมาใช้เป็นส่วนลดแทน ฉะนั้นถ้าขับรถแบบเฮียๆต้องระวังเบี้ยแพง เครื่องชาร์จก็มีประกันให้ แต่ขึ้นกับแพ็กเกจของแต่ละบริษัทว่าจะรวมอยู่ในแพ็กเกจประกันรถ EV หรือจะต้องซื้อแยกถ้าต้องการคุ้มครอง แกก็ไปซื้อความคุ้มครองเครื่องชาร์จเพิ่มเติมเอาอีลิทสุดๆ แต่ก่อนเขาจะใช้ช่วงกำลังไฟฟ้าในการคำนวณเบี้ย และอายุเป็นตัวกำหนดความเสี่ยง แต่ล่าสุดเขาเอาทั้งโครงสร้างเบี้ยพื้นฐานขั้นสูง การใช้แรงม้า พฤติกรรมการขับขี่ในช่วง 12 เดือนมาคำนวณแทนวัดนิสัยของพวกคุณไปเลย ขับรถดีก็เบี้ยถูก ขับเฮียๆก็นั่นแหละ ตามสภาพ คนจนก็มีสิทธิ์ไหมคะ คนจนก็มีสิทธิ์ไหมคะ อุ๊ย ปริญญาไม่มี แต่มีผ่อนนะคะ เบี้ยไม่แพง มีผ่อน เขาเอาใจทุกอย่าง ของแถมส่วนลดเพียบ ถ้าสนใจเช็คเบี้ยประกัน พร้อมดูโปรโมชั่นได้ที่นี่เลย